ลองเนาะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรโจทย์นี้ยากอยู่นะแต่ว่าทุกโจทย์ยากหมดสำหรับแกะเพราะว่าแกะเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นความจำสั้นใช่ไหมคะแกะความจำเขาสั้น มากเลยนะตื่นเช้ามายังจำแม่ตัวเองไม่ได้เลยนะทำความรู้จักกันใหม่ในข้อตอนเช้าทุกวันนั่นคือแกะค่ะตื่นมาเนี่ยเข้าไปในข้อแม่แม่แม่โหหาแม่ตัวเองกันใหญ่เลยเนาะ คุณบิว
ค่ะ
อธิบายโจทย์เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณบิวอธิบายโจทย์เสร็จแล้วนะคะมาเข้าคำตอบตรงนี้เดี๋ยวคุณครูของเราจะเรียงตัวเลขไปให้0 ถึง 9นะคะพออธิบายโจทย์แล้วคุณครูบิวจะให้น้องลูกลูลามาค่ะ คุณครูคะ ไม่เรียงให้หน่อยเหรอคะ เรียงไม่ทัน อ๋อจะกลับบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมเรียงไม่ทันนะคุณบิว อ๋อเหรอ อะไรนะ
เมื่อกี้เอาป้ายน้องลูลูมาค่ะ
ว่าอะไรวะ อ๋อ
ไม่เปลี่ยนให้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เลยไม่ได้เรียงให้เลยคุณ
อ๋อเหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองน้องคุณบิวได้นะได้ไหม
เลยค่ะ19บวก1บวก9บวก6ทด1หลักหน่วยก่อนนะลูลานะ
อือฮึ
9บวก6เอาหลักหน่วยก่อนไม่ต้องรีบค่อยๆคิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยหนึ่งตัวเลขเลขห้าค่ะถูกต้องค่ะ โอ้
1บวก2อย่าลืมตัวทดนะหลักสิบ1 บวก2อย่าลืมตัวทดไม่ต้องรีบ
นี่แหละสำคัญ ต้องรีบต้องรีบหนูลืมหนูลืมแบะแล้วค่ะ คำตอบคือเลขอะไรคุณบิวเห็นไหม
นี่ค่ะ
45ถูกต้องค่ะ โอ้โห ลุ้นไหมคุณ หนูรู้จัก